นี่นะคะเราก็จะมารีวิวของใหม่กันนะคะ แล้วก็ไปชมกันเลย อ่ะ อันนี้นะ เรายังไม่แกะเลย อันนี้นะเป็นของเพื่อนที่ขายนะ เป็นร้านของเพื่อนนะ ตอนแรกอะ เป็นร้านของเพื่อนนะ แต่ว่าเพื่อนแกะไปแล้วนะ แล้วเพื่อนก็มายกให้เราแล้วเราก็ซื้อต่อจากเพื่อนไปนะ ก็คือราคาประมาณ สองร้อยยี่สิบบาทนะ เดี๋ยวให้ดู ได้ของใหม่มานะคะ ก็คือเป็นลาเลนตี้นะ เราขอไม่แกะตอนนี้นะ ก็ ในสามตัวนี้ก็จะมี Apple Jack เอ่อ Twilight ลาเลนตี้ มันก็จะมีกระเป๋า แล้วก็ หวีนะ เนี่ย เห็นหวีไหม หวีแอบบังอยู่ อันนี้ก็ส่งมาจากประเทศ ประเทศเราไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเขาเขียนว่าประเทศไต้หวันฮ่องกงแล้วก็ ประเทศจีน ค่อยแกะคลิปหน้า เฮ้ย ไม่ใช่ แกะ แกะวันนี้แหละ เพราะว่า เราจะมารีวิวแพทหนึ่งก่อนนะ ก็บ๊ายบาย